เท่าไหร่นะคะ ท่านก็จะเห็นว่าใน S ภาคบริการนะคะ Modern Trade Department Store ขนาดใหญ่เนี่ยเข้ามาเอภาคการผลิตก็มีสัดส่วนที่ลดลงนะคะกลุ่มที่สำคัญก็คือกลุ่มอาหารเครื่องดื่มซึ่งจะต่างจากรายใหญ่นะคะรายใหญ่มากนะคะ การค้าเนี่ยสัดส่วน GDP ไปเรื่อยๆนะคะในภาคบริการขออนุญาตแก้สไลด์5ล้านบาทแล้วก็วงเล็บ 40 จุดแล้วก็ GDP แล้วนะคะทางสสการนำเข้าส่งออกของ SME ด้วยนะคะเราได้ข้อมูลมาจากศุลกากรประมาณ 7.6 ล้านล้านบาทนะคะการติดตามสถานการณ์การนำเข้าส่งออกเป็นหดตัวลงในแต่ละเดือนนะคะ สินค้าที่ส่งออกไปมากนี่เป็นอะไรติด3ลำดับแรกนี่ก็จะเป็นกลุ่มการนำเข้าเนี่ยสินค้าที่ติดอันดับ3เป็นเครื่องประดับเครื่องจักรเครื่องใช้ส่วนของการส่งออกรวมของ SME หาข้อมูลของเรา คราวนี้หน้าเราทำตัวเราต้องทำตัวคล้ายๆเราก็ได้ภาพมา3ภาพว่าถ้าเศรษฐกิจแย่